สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์อีสาน เมื่อนี้เราโชคไปหาจับเขียดนะครับ ฝนตกหมดคืน ตอนนี้ก็ลิ่นอยู่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณตีสี่นะครับ พี่น้อง นะครับ สิได้บ่เขียด นี่ครับเครื่องมือเฮา ใต้ในสวนนี่แหละครับ สวนในโรงงานนี่แหละ มีบ่น้อเนาะ แตะเก่ามันก็ พอได้อยู่นะครับ ตามือนี่สิจั่งใด ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ฝนตกแห้งครับ ครับ เอาเขียดบ่โดดเอาพี่น้อง มันหมอบเสยเลย ครับ มากระทกลกครับพี่น้อง นี่ครับ มันก็ มันกระทกลกปลานะครับ รสชาตินี่จะชุ่มคอครับ เปรี้ยวอมหวาน อันนี้ก็บ่ทันหอยพี่น้อง หอยกับกระรอกกระแตหลาย ครับ นะครับโดนลงมาจังซี่ จะ นะครับถือกัดกินไปก่อนเด้อ พี่น้อง ครับ จากเกิดในป่ากับซุมื้อนี่ก็อยากปลูกแล้วนะครับ น้ำบ้านน้ำสวนเฮา ครับ มันถูกกัดกินไปก่อนเด้อ มาเด็กปานใดก็บ่ทันพี่น้อง นี่ครับตัวกิน เนี่ย เจาะไว้ขนาดเลย กลับมาบ่ทันอีกแล้วครับ สวนมักสลิงปิงครับ ครับผม เปรี้ยวดีขนาดเลย เฮ็ดหยังน้อพี่น้อง ว่านเฮ็ดกินได้ครับบ่แม่น มันคือสิเป็นตากบมั้งครับ พี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ห้วย มาแคะแท้ มา อยู่ไกลพุ่นกบว่าพี่น้องพุ่น หัวมุมทางพุ่นครับ ส่องไฟมาเห็นอยู่แถวนี้ เอา บ่อนโดดลงให้หน้าไปแล้วบ่ ให้หน้าปลูกว่านเขาแล้ว อืมย่างไฟมาเห็นอยู่พี่น้อง ย่างมาฮอดเที่ยแล้ว มาไม่เห็นตากบตัวหนึ่งอยู่นี่แหละครับ ก็ยังหมอบแล้ว หมอบโดดเข้าป่า ส่องไกลแล้วยามคืนก็แนมบ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องได้ยินเสียงมันฮ้องอยู่ทาง ที่เป็นจั่งใด พี่น้องได้ยินบ่ครับเสียงกบ เฮ็ดหยัง แก้วมังกร นี่ได้เฮ็ดงานบ่ละมื้อนี่ ฝนก็ทำมาบ่เซา สิ้นยินเสียงฮ้องทางนี่ล่ะครับ หอมดอกอิหยังพี่น้อง หอมหอม เห็ดครับ บ่รู้ว่าเห็ดหยังอะนะพี่น้อง พี่น้องตากบครับ โอ้ยไปอีกแล้ว เอ้า ตกหนองสาเลยบัดทิ้นดอกที่สอง กบวัยรุ่นว่าใจฮ้อนโดดไวๆเลย โอ้ยตัวหนึ่งอยู่ไกลพุ่นพุ่น แม่นบ่ ผมย่านแต่สิบ่ทันละ พี่น้องกบตัวหนึ่งครับ เอา เอา บ่ทันบ่ทัน โอ้ย อยู่คนละฟากฝั่งกับไฮ่นายังโดดข้ามมาลงหนองสาอยู่พี่น้อง นี่เป็นไฮ่นาข้าวเพิ่นเนาะครับ เราก็บ่ลงไป นี่เราย่างอยู่ริมคูครับบ่มีข้าวนะครับ ท่านน่ะพี่น้องเอ้ย เห็นกบสามตัว บ่ทันจักตัว ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับเนาะ แจ้งแล้วครับ เห็นกบแล้วก็เอาบ่ได้ มัน มันแจ้งแล้วมัน อันนี้แล้วเนาะครับ มันก็จะกลับดอกกบก็ได้ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องสบายสบายสไตล์อีสานครับ มื้อนี้ก็สรุปว่าฟ้าวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ